สวัสดีค่ะ การพูดจาไม่ดีใส่กัน การพูดคำหยาบคายใส่กัน การนำเรื่องไม่ดีของบุคคลหนึ่งไปเล่าให้อีกบุคคลหนึ่งฟัง อาจจะทำให้ท่านมีความผิดฐานดูหมิ่น หรือหมิ่นประมาทได้นะคะ แล้วความผิดทั้งสองฐานนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร วันนี้อัยการจะมาเล่าให้ฟังค่ะ การดูหมิ่น คือการดูถูก เหยียดหยาม การด่าทอ หรือการสบประมาทนะคะ การดูหมิ่นอาจทำได้โดยใช้วาจา หรือกิริยาท่าทาง การดูหมิ่นมีสองฐานความผิดคือ การดูหมิ่นซึ่งหน้า และการดูหมิ่นโดยการโฆษณาค่ะ การดูหมิ่นซึ่งหน้า เป็นความผิดสำเร็จทันทีที่ผู้ถูกดูหมิ่นรับรู้รับทราบข้อความนั้นนะคะ ส่วนการดูหมิ่นโดยการโฆษณา จะเป็นความผิดก็ต่อเมื่อมีการเผยแพร่ให้สาธารณชนทราบ มีการป่าวประกาศข้อความที่ดูหมิ่นนั้นค่ะ ความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ ความผิดฐานหมิ่นประมาทนั้นจะกระทำโดย บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะคะ แต่ใจความสำคัญอยู่ที่ว่าจะต้องมีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม หมายความว่าจะต้องมีบุคคลที่สามมารับรู้รับทราบข้อความที่ใส่ความนั้นนะคะ และบุคคลที่สามนั้นจะต้องเข้าใจข้อความที่หมิ่นประมาทนั้นด้วยค่ะ ดังนั้นหากมีการกล่าวหมิ่นประมาทใคร แต่ไปพูดให้คนหูหนวกได้ยิน เช่นนี้ก็จะเป็นความผิดฐานพยายามหมิ่นประมาท แต่ยังไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ การหมิ่นประมาทจะต้อง น่าจะต้องให้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหาย อาจจะก่อให้เกิดการถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชังได้ ซึ่งผลของการหมิ่นประมาทนี้ เพียงแค่น่าจะเกิดความเสียหายกับผู้เสียหายที่ถูกหมิ่นประมาท ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้กระทำจะต้องมีเจตนาในการหมิ่นประมาทด้วยนะคะ ดังนั้น ความผิดฐานดูหมิ่น และความผิดฐานหมิ่นประมาท มีข้อแตกต่างที่สำคัญ ก็คือการหมิ่นประมาทจะต้องมีบุคคลที่สามมารับรู้รับทราบข้อความที่หมิ่นประมาทนั้นด้วยค่ะ มีปัญหาข้อกฎหมาย สามารถปรึกษาสำนักงานอัยการได้ทั่วประเทศนะคะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ